ถามเฮียเลย <laughs> เฮียตอบไปเลย
คือเขาบอกว่าแบบว่า ห้าชั่วโมงเนี่ยพี่ซีก็หยอดแบบไปห้าชั่วโมงอ่ะ
ผมหยอดขนาดเลยเหรอ
ก็หยอดอยู่ หยอดตั้งแต่
คุณเราไปดูใน
จบเพลงแรกก็หยอดหยอดทุกเพลง
เอ อ เราไม่ได้รู้สึกเลยเหรอ
มีนิดเดียวรู้สึกว่านิดเดียวแต่ไม่เยอะ
ก็หยอดอยู่
หยอดอยู่
หยอดอยู่
คือเราไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เราพูดไปเป็นการหยอด
ก็หยอดก็หยอด มันหยอดแค่นิดเดียวมันไม่เยอะมาก มันเหมือน ทุกคนเห็นผมพูดเป็นธรรมชาติไหมล่ะมันไม่ได้คิดมันออกมาจากหัวเลยอ่ะ
ออกมาจากใจอย่างเงี้ยเหรอ
เออมันออกออกมารวดเร็วมากมันไม่ได้แบบเออทำธรรมชาติ
ออกมาจากใจ
เดี๋ยวแฟนๆจะเอาอันเนี้ยไปตัดแล้วก็เอาสิ่งที่เรา
ผมไม่เคยหยอด
เออยืนยันว่าสิ่งที่พูดไปไม่ได้หยอด
ไม่ได้หยอด
เออมันออกมาจากใจอย่างเงี้ยเหรอ
ผมก็พูดความจริง อยากโดนเขาแซวกลับบ้าง
นั่นปกติหนูไม่ได้หยอดไง
หนูเราหยอดอ่ะซะหน่อยอ่ะมา
ไม่เอาคิดไม่ออก
ใช่